หน้าอย่างเธอเหรอ จะมาเป็นแฟนฉัน ไป หน้าอย่างเธอ
สหรัฐอเมริกา ดินแดนแห่งความหวัง
Sure.
หมอไม่ผิด ผิดที่กระดาษ ครั้งหน้าเจาะจง Double A คมชัดเหมือนต้นฉบับเดะ